มามืดบอลชื่ออะไรมา
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน map รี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 เทรดวันนี้เราจะมาโชว์ how to play Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer นะฮะ
เออเออเออ
ต้องให้กูเข้าไปยิงมึงเปล่าวะหลากสีซะด้วย
แน่ แหม map เดิมนะครับหลังจากได้รับคำท้าทายมาวันนี้จะเป็น map warm
เธอหา
Zero connected
วันนี้ผมอยู่กับจอแดนนะฮะ วี เอส Cat โอ้โห อะไรวะเอ้ย
ตัวมันพูดอะตัวมึงหรือตัวฉัน
โอ้ยมันปาดครับมันปาดมันมันไม่ใจเลยครับ
ไม่เอาหน้า
โอ้โห
งงเลย
ผมดูที่จอของจอแดนนะฮะหายตัวด้วยอุ้ยพูดทำไมวะ
เฮ้ย
เอาออกเลย โอเคอยู่เงียบดูกันไปนะฮะ
ติดหน้าตาเฉยติดหน้าตาเฉย
โอ้เพื่อนเก่งนะครับเพื่อนเก่ง แผนติดแล้วน้อย เขาจะรอดหรือไม่นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่อะไร
โอ้ยบอลยิงโอ้ โอ้ ยิงเพื่อนไปเลยนะฮะ
เบื่อคนอ่อนว่ะ
อ๋อโอ้ย
ยิงไม่โดนยิงกันตั้งนาน
อืมขอนะขอได้ไหมขออีกทีหนึ่ง โอ้เพื่อนตายแล้วต้องวิ่งไปชุบเพื่อนก่อนเพื่อนเอาติดเอาเอามีคนแย่งชุบนะฮะ
ระวังเลยอ่ะ
เอ้ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในในสนามเพื่อนอืม
โอ้โห
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพอดียิงได้เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแหม
ไก่มากครับ
อย่างนี้ โอ้โหจ่อมเลย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
เอาเอาไม่ตายไม่ไม่ตายก็ซ้ำไปดิ
ซ้ำเหรอซ้ำขออีกทีนึง
โดนมันโดนมันโดน
อุ้ย
โดนปืนพกกู
มันลงมันลงมันหลบไปข้างหลังมันหลบไปข้างหลังมันรอปาดด้วยอย่าเข้าไป
ตัวนี้อยู่ A เว้ยไปวาง B เลย
Bomb has been planted อ้าว ผมอยู่ A นะครับตอนนี้โอ้ยหนี
จริงๆแล้วมันอยู่ B เว้ยกูหลอก วิ่งมาแล้วสเตลมา
สิงบอดได้ไหมสิงบอด
เจอ โอ้
กวาดล้าง กวาดล้าง
โอ้กวาดล้าง อ้ายเพื่อนด้วย อืมเหยียบไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ
เจอตัวอยู่ตรงนี้เหรอเข้ามาแล้วอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
หนีเลยโดนปืนพกกูยิง
เฮ้ยบอทนี่ล่ะ แล้วก็หันไปยิงคนข้างหลัง วนทำไมวะนะ อ้าว อยู่ไหนอะน้อย น้อยอยู่ไหน เจอน้อยแล้ว มันกำลังเล่นเพื่อนเรา โอ้โห
อือหือแม่นนี่หว่าไบร์ท
งดงามเลยทีเดียว เห็นเพื่อนตายแม่
ถ้ากระสุนมันเลี้ยวเลยกัน
ติดตามติดตามใส่ออปชั่น
ยาเลย
จุ๊บปุ๊บ ขอเล่นเลเซอร์หน่อยนะเพื่อน
โอ้โห ปืนกลเลยอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
เอ้ยเอ้ย มีมด
โอ้โห
ขอ kill confirm ก่อนนะเอาแต้ม
โอ้โหไก่ย่างโอ้โห เอารัวรัวไปรัวไป รัวไปโอ้
โอ้โห ยิงโดนได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็น อ้าหนีแล้ว
อ๋อเมาส์ sensitive ออกก็หนักมากอะอะไรวะเนี่ยไม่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 ได้สักทีอะ
เฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ย ไอ้ตาปะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่
บอด
โอ้บอดมันแอบอยู่ข้างล่างอ่ะ อ๋อ
แย่ง มันเอาจริงเหรอครับเนี่ย
บอยแฟน เฮ้ย อ๋อกากาอะไรวะชื่ออะไรวะ กาเตอร์ โหรู้ที่เล่นของคอปละ
ใครเมาส์
<laughs> โอ้ตาโอ้ย
โอ้อีกต่างหาก
โอ้
อ๋อโดนอีกตัวว่ะไม่ได้โดน
ตัวไม่โดนกู
โอ้โห
ว่านา
ดูด
ชนะแล้ว
ตึงครึตึงครึ
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
จบแล้วจบแล้ว